ไปเป็นกระทู้ถามที่ 3.3 เรื่องการส่งเสริมการเรียนการสอนศาสนาและกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาเพื่อสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจิตสาธารณะ เป็นกระทู้ของท่านสิริวัฒน์ ไกรสินธุ์ เรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ท่านชินวรบุญเกียรติรัฐมนตรีช่วยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ตอบชี้แจงขอเชิญท่านผู้ตั้งกระทู้ค่ะ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนายสิริวัฒน์ ไกรสินธุ์ สมาชิกวุฒิสภาจากนครศรีธรรมราชในฐานะ ที่เป็นประธานกรรมาธิการการศึกษา และได้ศึกษาในเรื่องต่างๆมาพอสมควรผมขออนุญาตท่านในเบื้องต้นว่า กระทู้ที่คล้ายๆกับกระทู้หมู่วันนี้ คือมีถึง5กระทู้นั้นเป็นผลมาจากการที่ กรรมาธิการการศึกษานะครับทั้งคณะเราได้ศึกษามา ส่วนหนึ่งนะครับทั้งเรื่องของในกรอบของการปฏิรูปการศึกษาและทั้งในประเด็นอื่น อันนี้เป็นเบื้องต้นที่อยากจะกราบเรียนกับท่าน และอยากกราบเรียนท่านประธานต่อไปว่ากระทู้นี้ถึงแม้ว่าเราตั้งมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วผ่านมาปีกว่านะครับแต่ว่ากระทู้ยังถือว่าทันสมัยอยู่เหตุเพราะว่ามันยังเป็นปัญหาที่มีอยู่จริงเยอะครับ กระทู้ตั้งมาก่อนที่ท่านรัฐมนตรี ท่านชินวรจะเข้ามานะครับดังนั้นผมอยากกราบเรียนว่าเรามีความเห็นใจท่านที่ท่านมีเวลาสั้น หมายความว่า ไม่ใช่สั้นนับจากนี้นะครับผมอวยพรให้ท่านอยู่ยาวท่านครับแต่หมายความว่าท่านเพิ่งเข้ามานะครับดังนั้น ประเด็นที่ค่อนข้างยากแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านนี้ท่านมีวิสัยทัศน์และก็ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง นะครับ ผมมีคำถาม3ข้อท่านประธานแต่ผมอยากจะถาม2ข้อก่อนนะครับแล้วในการที่จะถาม2ข้อผมอยากกราบเรียนท่านว่าผมขออนุญาตใช้เวลาตามกำหนดเพื่อที่จะได้ อธิบายให้ท่านเห็นเจตนารมณ์ในการตั้งคำถามของกระผมดังนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมคิดว่า เราในสภาทั้งหลายคงตรงกันว่า เราอยากเห็นคนไทย เมื่อจบการศึกษาไปอยู่ในภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคการเมือง ภาคเอกชนภาครัฐราชการหรือภาคประชาชน เราอยากเห็นคนไทยเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม อยากเห็นคนไทยเป็นคนที่มีจิตสาธารณะไม่เห็นแก่ตัวเสียสละ อย่างนี้เป็นต้น แต่ประเด็นก็คือว่า เราทุกคนคงทราบว่าณขณะนี้ประเทศไทยทั้งที่เป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติมาก และมีภัยทางธรรมชาติค่อนข้างน้อยแต่ประเทศเรากลับไม่เจริญเท่าที่ควรที่จริงควรจะเจริญกว่าญี่ปุ่นท่านประธาน แต่ว่าถามว่าทำไม หลายคนก็ตอบว่าก็เพราะเราผลิตคนที่ยังไม่ได้ตามที่เราต้องการครับคือหมายความว่าคุณธรรมจริยธรรมหรือจิตสาธารณะเมื่อเข้าไปสู่ภาคส่วนต่างๆนั้น ยังไม่มากพอ ท่านประธานที่เคารพนอกจากว่าไม่มากพอเนี่ยผมอยากกราบเรียนท่านต่อไปว่า เรากลับพบผลกระทบ จากการที่การผลิต นักเรียนนักศึกษาที่จบไปเป็นบัณฑิตหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับเข้าไปสู่สังคมเนี่ย เราพบว่าเขากลับสร้างปัญหาขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง คือจำนวนไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ท่านประธานที่เคารพครับเวลาเราพูดถึงปัญหาวัยรุ่น แน่นอนเป็นเหรียญสองด้านครับ หมายความว่า มีวัยรุ่นหรือเยาวชนที่เป็นเด็กคิดดีทำดีมีความรับผิดชอบหรือสร้างสรรค์อยู่ซีกหนึ่ง แต่ในอีกซีกหนึ่งครับเราก็กลับพบว่าเรามี เยาวชนหรือวัยรุ่นที่อยู่ในวัยการศึกษาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเรามีปัญหา ที่เรารู้สึกว่าเราแบกรับเริ่มจะไม่ไหว ท่านประธานที่เคารพท่านทราบว่าปัญหาเรื่องสุรายาเสพติดมีมากขึ้นตอนนี้คุกที่ขังเด็ก นะครับคุกที่เป็นสถานพินิจนะครับที่ เด็กเข้าไปอยู่เนี่ยเริ่มไม่พอจากปัญหาเรื่องยาเสพติดก็ตามปัญหาเรื่องอาชญากรรมก็ตามปีละประมาณ 50,000 คนท่านประธานครับ อันนี้มันหนักข้อยิ่งขึ้น ถัดมาเรามีปัญหาเรื่องของเยาวชนที่ เรามีท้องก่อนวัยอันควรหรือแม่วัยรุ่นเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 7-8 หมื่นท่านประธาน อันนี้ผมถามว่า ความรับผิดชอบหรือจิตของเด็กณขณะนี้เป็นอย่างไร นะครับ แล้วนอกจากนั้นก็มีปัญหาเรื่องการใช้ความรุนแรงซึ่งไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่ครับเด็กก็มีนะครับเด็กปาหินก็มีเด็ก ตีกันก็มีนะครับหรือตบกันในหมู่ผู้หญิงก็มีทั้งนั้นครับ รวมถึงเด็กติดพนันบอลติดเกมนะครับหรือมีพฤติกรรมไม่สร้างสรรค์อื่นเช่นรถซิ่งเช่นอะไรต่างๆท่านประธานที่เคารพผมอยากกราบเรียนว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ย ถามว่า ใครจะเป็นผู้แก้ แน่นอนก็โยนกันไปโยนกันมาแต่ผมคิดว่า ระบบซึ่งมีทรัพยากรอย่างหนึ่งเนี่ยเราหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไปไม่ได้นั่นก็คือ กระทรวงศึกษาธิการนั่นก็คือรัฐบาลแต่ท่านประธานครับผมอยากกราบเรียนว่า รัฐบาลหลายรัฐบาลที่ผ่านมา เราก็ไม่ได้ใส่ใจจริงจัง ในการที่จะสร้างให้เยาวชนหรือให้เด็กนักเรียนนักศึกษาของเราเนี่ยมีจิตสาธารณะมีคุณธรรมจริยธรรม จริงๆทุกรัฐบาลมีนโยบายท่านประธานครับ เช่นรัฐบาลก่อนหน้านี้มีนโยบายทางด้านการศึกษาว่า ความรู้คู่คุณธรรมคือแปลว่าการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดความรู้วิชาตามตำราท่านประธานครับกับเรื่องของการให้เกิดจิตที่สูงขึ้นจิตสาธารณะคุณธรรมจริยธรรมเท่ากัน คราวนี้พอมารัฐบาลนี้ท่านประธานที่เคารพ รัฐบาลนี้บอกว่า คุณธรรมนำความรู้อันนี้ที่แถลงที่กระทรวงต่างประเทศที่พวกเราไปกัน แปลว่าจะต้อง มุ่งเน้นด้านจิตเนี่ยให้มีคุณธรรมเนี่ยให้มากกว่าเรื่องของวิชาความรู้หรือวิชาตามตำรา ท่านประธานครับผมสนับสนุนครับ คือทั้ง สองรัฐบาลหรือหลายรัฐบาลเนี่ยที่จริงก็เขียนนโยบายทำนองอย่างนี้ สนับสนุนเต็มที่ครับแต่ปัญหาก็คือว่าในฐานะที่เราไม่ได้เป็นฝ่ายทำหรือไม่ได้เป็นฝ่ายบริหารจัดการหรือปฏิบัติเราเป็นฝ่ายตรวจสอบผมจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบว่า และถึงที่สุดนโยบายที่รัฐบาลนี้ มีเนี่ยท่านจะแปลนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างไร สิ่งที่ผมจะถามเป็นข้อที่หนึ่งก็คือว่า ในเรื่องของเวลาเนี่ยคือเวลา เด็กจะเรียนครูจะสอนท่านประธานที่เคารพ ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะพัฒนาจิตนะครับเอาหลักธรรมคำสอนทางศาสนาเข้าไป เราก็จะต้องไปตรวจสอบว่า แล้วเวลาที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายหรือให้ไปน่ะ มันตรงกับนโยบายที่รัฐบาลได้ประกาศไว้หรือไม่ นะครับเช่นเท่ากันหรือมากกว่าหรืออะไรอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ทางรัฐมนตรีท่านจะต้องตอบ แล้วที่จะถามต่อเนื่องในข้อที่หนึ่งก็คือว่าแล้วแผนงานล่ะ แล้วกิจกรรมล่ะแล้วโครงการล่ะ ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ก็คืองบประมาณล่ะ ทางรัฐบาลนั้น ได้เตรียมไว้ในเรื่องของการเรียนการสอนด้านศาสนานะครับทุกศาสนานะครับเพื่อสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจิตสาธารณะ ตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปี 2555 เนี่ย หรือไม่อย่างไร ผมเขียนถึง 2555 นะครับแปลว่าก็ ถ้ารัฐบาล จริงๆถึงแม้ว่าอยู่ไม่ถึงก็ตามนะครับเพราะว่าโดยกำหนดวาระถึงแม้ไม่ยุบสภาเนี่ย ก็สามารถที่จะวางนโยบายหรือว่าวางกรอบวางทิศทางไว้ได้ตรงนี้ถามว่าท่านมีหรือไม่อย่างไรเป็นคำถามข้อที่หนึ่งแต่เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมอยากจะถามคำถามในข้อที่2ไปด้วยครับในเรื่องของการส่งเสริมด้านกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา แต่ว่าเช่นกันในข้อที่หนึ่งนะครับก็คือผมอธิบายเจตนารมณ์และที่มาสักเล็กน้อยเพื่อให้เข้าใจคำถามครับ ท่านประธานคงทราบว่ากิจกรรมนักเรียนนักศึกษาก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากนโยบายของรัฐบาลใด หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับมันเกิดมาจากผลพวงการต่อสู้ของนักเรียนนักศึกษาประชาชนเมื่อ 14 ตุลาคม 2016 ท่านประธานคงจำบรรยากาศได้ดีว่าหลังจากนั้นเนี่ยเรามีนักเรียนนักศึกษาออกสู่ชนบทไปออกค่ายอาสาพัฒนาไปสู่สลัมไปบำเพ็ญประโยชน์ไปศึกษาปัญหาเชิงสังคมเยอะแยะไปหมดท่านประธาน ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้น มันก็เกิดการพัฒนาจิตสาธารณะ นักเรียนนักศึกษาเหล่านั้นเขาเกิดความเสียสละเขาเห็นอกเห็นใจคนยากคนจน นั่นหนึ่งท่านประธาน และสองเขาเกิดอะไรขึ้นอีกครับเขาเกิดการตั้งคำถามว่าเอ๊ะสังคมทำไมมันเหลื่อมล้ำอย่างนี้ทำไมสังคมไทยจึงไม่พัฒนาเป็นประเทศที่เจริญแล้วเหมือนกับประเทศอื่น เมื่อเขาเกิดคำถาม ถึงเรื่องราวต่างๆในสังคมความคิดสร้างสรรค์มันเกิดท่านประธาน เพราะความคิดสร้างสรรค์มันไม่เกิดจากการยัด อะไรเข้าไปในหัวสมองเด็กให้เด็กจำหรือสั่งให้เด็กทำตามไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์ เหมือนกับที่ไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์ในประเทศเผด็จการ ท่านประธานที่เคารพไอ้นี้เกิด แล้วเกิดต่อมาที่ผมอยากจะยกตัวอย่างเป็นข้อสุดท้ายก็คืออะไรครับ หลังจาก 14 ตุลา 16 กิจกรรมนักเรียนนักศึกษาทำให้เกิดการพัฒนาทักษะ ในทุกด้านเลยท่านประธาน ทักษะในการทำงานเป็นทีมทำงานร่วมกับผู้อื่นใช่หรือไม่ว่านี่คือการเก่งคนที่เราต้องการสำหรับคนไปทำงานในทุกแขนง เขารู้จัก ฝึกงานนะครับไปตอกตะปูไปเก็บข้าวไปอะไรก็แล้วแต่ไปประชุม นี่เก่งงานท่านประธาน นอกจากนั้น เขาเก่งเรื่องการสื่อสารซึ่งเป็นทักษะสำคัญเลยครับผมอยากกราบเรียนว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มันแทบจะเป็นไปเองนะฮะกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาแต่ไม่ได้เกิดจากรัฐบาลไหนเลย ทุกรัฐบาลครับ ไม่ว่ารัฐบาลที่สีเหลืองสนับสนุนสีแดงสนับสนุนรัฐบาลสีฟ้าในอดีตผมกราบเรียนว่าก็ยังไม่เกิด ผมไม่พบนะครับทั้งที่ทุกรัฐบาลทุกสีนั้นเนี่ย ท่านประธานที่เคารพ ก็มีอดีตนักกิจกรรมอยู่เยอะมาก นะครับผมไม่มีเวลาแล้วในการจะเอ่ยชื่อเพราะว่าพอไปดูผมใช้เวลามา 8-9 นาทีแล้วท่านประธาน ดังนั้นผมจะถามคำถามข้อที่2เพื่อเปิดโอกาสให้ทางท่านรัฐมนตรีที่เคารพท่านจะได้ตอบว่า รัฐบาลนี้ครับ มีแผนงานกิจกรรมและงบประมาณในการส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาเพื่อสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจิตสาธารณะ ในปี 2553 ถึง 2555 หรือไม่อย่างไรครับนี่เป็น2คำถามแรกขอบพระคุณครับ
ขอเชิญ